สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยวันอาทิตย์สบายๆ 21 กรกฎาคมนะครับ ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารด้านวงการวิดีโอเกมกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราก็มานี่กันก่อนเลย นะครับโห เครื่องเล่นเกมพกพาน้องใหม่ของ Antec นะครับ Antec Core HS นะครับ ตอนนี้อยู่ในมือผมแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง s n t เอาไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะได้มารีวิว unbox กันนะครับ โอ้โห สเปคเนี่ยผมเพิ่งมาเห็นนะครับ โอ้โห 32 กิกะไบต์เลยนะครับ ตัวแรมนะครับ SSD เนี่ย 2 เทราไบต์นะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้มาพูดคุยกัน แต่ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดคุยไปแล้วสักประมาณคลิป 2 คลิปนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ไปในตัวงาน Computex 2024 ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาเจาะลึกกันนะครับว่าสเปคแบบนี้การใช้งานแบบนี้นะครับที่ร่วมมือกับ Aya Neo เนี่ยมันจะออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันในช่วงสัปดาห์หน้าแหละนะ ผมว่าก็คงจะได้มีข้อมูลออกมาได้พูดคุยกัน แล้วก็ในวันนี้ กับตัวข้อมูลข่าวสารด้านวงการวิดีโอเกมก็เอาเป็นแบบเรื่องที่น่ายินดีแล้วกันนะครับ ถ้าหากมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะครับ แล้วก็คาดเอาไว้ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ กับตัวเกมที่ชื่อว่า Gear of War นะครับ Gear of War เนี่ยโอ้โห ถ้าพูดชื่อนี้นะครับ บางคนก็จะแบบว้าวนะครับ หรือบางคนก็จะบอกว่ามันคือ God of War หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ ตัวเกมนี้เป็นตัวเกมที่อยู่ในทางฝั่งของ Microsoft เขานะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า Xbox นั่นเองนะครับ ถ้าหากใครจำกันได้ หรือว่า ได้สัมผัสมาในยุคของ Xbox 360 นะครับ ประมาณสัก 14-15 ปีที่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ตัวเกมนี้นะครับ ใครที่ได้เห็น นะครับ หรือใครที่มีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox 360 อยู่เนี่ย ไม่รู้จักเกมนี้ มันก็คงจะต้องถามแหละว่าไปอยู่ที่ไหนมานะครับ เพราะตัวเกมนี้ศักยภาพในการรีดออกมาให้เห็นนะครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะมีเครื่องเล่นเกมคอนโซลแพลตฟอร์มใด หรือว่าจะมีเครื่องเล่นเกมอย่าง PC ที่สเปคเทพที่สุดในเวลานั้นเนี่ย เมื่อมาเห็นตัวเกมนี้นะครับ ต่างคนต้องบอกว่ามันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล สีขาวสีดำตัวแค่เนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าทาง Microsoft จัดมาให้เลยนะครับกับตัวเกมนี้ แล้วก็มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลทำให้ ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox 360 เนี่ยขายดิบขายดีระเบิดเถิดเทิงนะครับ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะครับกับตัวเกม ซีรีส์ของตัวเกม Gear of War ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า ตัวเกม Gear of War เนี่ยถ้าทางฝั่ง PlayStation มีตัวเกมที่ชื่อว่า God of War อยู่นะ ทาง Microsoft เนี่ยก็คือก็ต้องมีตัวเกมนี้แหละนะครับที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับตัวแพลตฟอร์มของพวกเขานะครับ เพราะว่าตัวเกมนั้นเป็นเกมแนวตลาดอย่างแท้จริงนะครับ ถ้าตลาดเนี่ยตลาดยังไงก็เหมือนกับว่าเพื่อนๆดูภาพยนตร์เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าไม่อยากคิดอะไรเยอะเอามันเอาสนุกเอาตื่นเต้นเอาเร้าใจนะครับก็ต้องหนังของทางพี่ไมเคิลเบย์ประมาณนี้ระเบิดตูมตามฉากแอคชั่นมันๆเว่อร์ๆนะครับจ๋าๆแบบนี้แบบนี้แหละ Gear of War ทำได้นะครับทำได้และมันทำได้ดีด้วยนะครับกับทีมผู้พัฒนาล่าสุดอย่างThe Coalition นะครับก็ต้องบอกเลยว่าการใช้ตัว Unreal Engine 5 นะครับที่จะเข้ามาในสู่ตัวภาคใหม่ ที่เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นตัว teaser หรือว่า trailer สั้นๆ ประมาณนาที 2 นาทีในช่วงงาน Xbox Game Showcase เมื่อประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับก็ต้องร้องว้าวกันเลยว่ามันมาแล้วแน่ๆนะครับกับตัวเกม Gears of War ภาคใหม่ที่ชื่อว่า E-Day นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคนที่มีเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox Series อยู่นะครับก็คงจะหายห่วงได้เล่นอย่างแน่นอนนะครับและตัวเกมนี้ก็ น่าจะได้เล่นทั้งฝั่ง PC และก็ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลทาง Xbox Series นะครับต้องอย่าลืมนะครับว่าตัวเกมนี้อยู่ภายใต้การดูแลของทาง Xbox Game Studio นะครับก็คือเป็นตัวเกมถ้าจะบอกว่ามันก็คือเกมในเครือนะครับของทาง Xbox Game Studio นะครับ ก็เหมือนกับทางฝั่ง PlayStation นะครับที่มีเกมอยู่ในเครือของพวกเขานะครับทาง Microsoft เองก็จะต้องรักษาตัวเกมเนี่ยให้อยู่กับแพลตฟอร์มของเขาได้เป็นนานเท่าที่จะนานได้นะครับก็คือการสร้างเอกสิทธิ์พิเศษให้กับแฟนๆของพวกเขานะครับแต่ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วว่าในโลกใบนี้ตอนนี้นะครับกับคำว่า Exclusive เนี่ยมันเริ่มที่จะหมดมนต์ขลังไปทีละนิดทีละนิดนะครับมันจะกลายเป็นเรื่องของตัว Time Exclusive กันไปซะแล้วนะครับซึ่งก็มีแววๆกันเอาไว้นะครับว่าตัวเกมของตระกูลของ Gears of War เนี่ยจะเริ่มมาให้เล่นกับในตัวแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับเหมือนกับตัวเกม ต่างๆที่เคยปล่อยออกมาให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation นะครับในช่วงตั้งแต่ประมาณ quarter ที่ 2 ของปีนี้ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่ามันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันกับตัวเกมที่เป็นเกม Exclusive ให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox Series นะครับมันก็สามารถที่จะมีมาให้เล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลทางฝั่ง PlayStation 5 ได้เหมือนกันนะครับซึ่งสิ่งนี้แหละก็มีข่าวลือมาตั้งแต่ในช่วงนั้นแหละว่า Gears of War ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับกับตัวเกมแฟรนไชส์ตัวนี้นะครับที่จะโยกมาให้เล่นกับทางฝั่ง PlayStation นะครับซึ่ง ตอนนั้นมันยังไม่ได้มีข้อมูลของตัวเกมภาคใหม่ออกมาไงนะครับแต่ตอนนี้พอมันมีตัวภาคใหม่ที่ชื่อว่า E-Day ออกมาเนี่ยก็มีคนไปเห็น นะครับไปเห็นข้อมูลของการรับสมัคร พนักงานนะครับที่จะเข้ามาดูแลการสร้างตัวเกมภาคนี้เลยนะ เกม Gears of War ภาค E-Day นี่แหละก็คือวิศวกรทางด้านซอฟต์แวร์นะครับก็คือฝั่ง dev นั่นแหละนะครับที่เข้ามาดูแลซึ่งทางThe Coalition เนี่ยก็มีการ ใส่รายละเอียดต่างๆเหมือนกับการรับสมัครงานทั่วๆไปนะครับก็ต้องมีประสบการณ์ในการทำงานนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านไหนมาบ้างก็เป็น job description ที่เหมือนกับการสมัครงานทั่วๆไปบอกไว้นะครับแต่มันมีอยู่คำคำหนึ่งที่เห็นแล้วอาจจะทำให้คิดได้นะครับกับคำว่า PSN หรือว่า PlayStation Network นั่นเองนะครับก็คืออาจจะต้องมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาด้วยก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมีอย่างนี้อย่างเดียวนะครับก็เหมือนกับว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านอื่นมานะครับแต่มันมีคำว่า PlayStation Network เนี่ยเข้ามาด้วยนะครับมันก็เลยทำให้คนคิดไว้ได้ว่า หรือตัวเกมนี้ในการพัฒนาเนี่ย ก็อาจจะทำให้ มันเล่นได้แบบ multi-platform หรือเปล่านะครับ multi-platform หรือเปล่าซึ่งบางคนก็จะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกตัวเกมนี้มันคือเกมแบบ คู่บุญเลยนะของทางฝั่ง Microsoft การที่จะโยกให้เล่นแบบ Day One กับแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยยากจะยากแต่ถ้าหลังจากนั้นผ่านไป6เดือน1ปีเนี่ยมันมีสิทธิ์นะครับแต่ผมก็มองว่า ทาง Microsoft เองตอนนี้นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือการเล่นเกมแบบ Day One อยู่แล้วนะครับกับการใช้จ่ายตัวเงินเนี่ยออกไปในราคาไม่กี่ร้อยบาท สามารถเล่นเกมในราคาหลักพันหลักหลายพันเนี่ยได้แบบ Day One เลยนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกับแพลตฟอร์มของทางฝั่ง PlayStation อย่างชัดเจน ซึ่งผมก็มองว่ามันก็จะอาจจะมีสิทธิ์ได้เหมือนกันที่ตัวเกมเนี่ยจะเป็นตัวเกมที่สร้างความแตกต่างให้กับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆ ให้ได้เห็นถึงข้อดีของตัวบริการของทาง Microsoft เขากับตัว Game Pass นะครับที่จ่ายในราคาน้อยๆ ได้เล่นตัวเกมคุณภาพสูงในราคาที่ ไม่ได้สูงมากนะครับซึ่งตรงนี้แหละมันอาจจะทำให้แฟนๆของตัวแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยเห็นจุดเด่นตรงส่วนนี้ได้ชัดเจน และก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าหากมาทำกับตัวเกมที่มีชื่อชั้นนะครับแบบระดับขึ้นหิ้งแบบนี้อย่าง Gear of War นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์นะครับเพราะทาง Microsoft เนี่ย win-win อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเอาไปขายให้กับบนทาง PlayStation พร้อมกันเลยนะแบบ Day One ฝั่ง PlayStation แฟนๆ PlayStation ซื้อตัวเกมนี้ในราคาแบบ 2,000 บาท นะครับเพื่อที่จะได้เล่น แต่ทางฝั่ง Microsoft กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox หรือว่าจะเป็นตัว PC Game Pass เล่นได้ในราคาที่เริ่มต้นเพียงแค่หลักร้อยบาท นะครับหรือดีไม่ดีหลัก 10 บาทนะครับกับสมาชิกใหม่ของ PC Game Pass โอ้โห อะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะ ถ้าคนที่บอกว่า โอ๊ย ไม่เป็นไร ถูกผมไม่สนใจ แต่ผมชอบการบังคับบน DualSense นะครับ ผมชอบเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 ก็ไม่ว่ากัน Microsoft ก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่ถ้าคนไหนบอกว่า เริ่มเห็นความแตกต่างว่ะ เกมนี้มันก็สนุกจริงอะ่ะ แต่เราสามารถเล่นได้บนอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยในราคาที่ถูกมากเลยนะ และแถมเล่นได้แบบ Day One ด้วย เราลองดูหน่อยไหม ใช่ไหมมันก็เลยทำให้มองได้ว่า Microsoft ก็อาจจะมาไม้นี้แบบนี้เลยก็ได้นะครับกับตัวเกม ในอนาคตต่อๆไปของพวกเขานะครับถึงแม้ตัวเกมอย่าง Indiana Jones เนี่ยที่กำลังจะออกในปลายปีนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่มีทางลงให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 แบบ Day One เนี่ยอย่างแน่นอนแล้วนะครับแต่ Gears of War เนี่ย E-Day เนี่ยไม่แน่นะครับเพราะตัวเกมเนี่ยไม่ได้วางจำหน่ายในปีนี้อย่างแน่นอนนะครับผมก็คาดไว้ว่าไม่ปีหน้าก็ปีนู้นเลยนะครับ2026 อะไรแบบนั้น นะครับก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับอาจจะมีสิทธิ์และผมก็หวังเอาไว้นะครับว่า มาเหอะนะครับลงแบบ multi-platform ไปเลยนะครับเพราะ Microsoft เองไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับตอนนี้นะครับต้องบุกแบบนี้แหละนะครับกับการที่ย้ำเข้าไปเอาให้เห็นถึงความดีของตัวระบบ Game Pass ของพวกเขานะครับว่ามันมีราคาที่ถูกคุ้มค่านะครับเล่นได้แบบ Day One นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายสตุ้งสตังค์เนี่ยออกไปในราคาที่แพงแบบหลักพันนะครับแต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่มองว่าไม่มีปัญหานะครับกับตัวค่าใช้จ่ายประมาณนี้นะครับแต่การที่จะได้เล่นตัวเกม ขึ้นหิ้ง อีกซีรีส์หนึ่งนะครับของทาง Microsoft กับตัว Gears of War เนี่ยก็ต้องบอกว่า ดีด้าแน่นอนนะครับกับทางฝั่ง PlayStation เพราะตัวเกมนั้นเป็นแนว FPS อ๋อไม่ใช่ FPS ดิแนวมุมมองบุคคลที่3นะครับดังนั้นคนที่อายุเยอะๆหายห่วงนะครับไม่ต้องมาปรับเรื่องของสายตาหรือว่ามุมมองกันใหม่นะครับเล่นกันได้แบบสบายๆยาวๆไปนะครับและตัวเกมนี้รับรองมันแน่นอนนะครับผมขอบอกเลยนะครับเพราะว่าทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจโน่นเลยนะครับถ้าเอาย้อนไปตั้งแต่ภาคแรกๆเนี่ยเรียกว่ามันได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวเกมอย่าง Resident Evil นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเกม Killzone นะครับเพื่อนๆจะได้เห็นท่วงท่าแอคชั่นต่างๆนะครับการหลบกระสุนนะครับการเข้าหาที่กำบังการโต้ตอบการใช้อาวุธระยะสั้นระยะไกลต่างๆเนี่ยโอ้โหจัดเต็มนะครับแล้วก็ไม่อยากจะคิดว่า Unreal Engine 5 จะแสดงศักยภาพของตัวเกม Gears of War E-Day ออกมาให้เพื่อนๆเห็นได้ร้องว้าวอ้าปากค้างได้ขนาดไหนก็ต้องรอดูกันนะครับเชื่อว่าอีกไม่นานนี้ก็คงจะมีตัวระบบ gameplay ปล่อยออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับข่าวดีแต่ก็ขอให้เกิดขึ้นจริงเหอะนะครับกับการปล่อยให้เล่นกับทางฝั่งเครื่องเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 นะครับได้ด้วยกับตัวเกมนี้ก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับทาง Microsoft กับการดำเนินธุรกิจทางด้านวงการวิดีโอเกมพวกเขาต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้นะครับและในวันนี้แหละก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เอามาอัปเดตเพื่อนๆกับในตัวมุมมองของ aconztv เอามาฝากกันในตัวคลิปวันอาทิตย์สบายๆแบบนี้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ